วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับพวกเราในรายการเจาะข่าวเล่าขำ
เจาะข่าวเล่าขำ
<laughs> อะไร พอได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ทันเล่าจะขำแล้วเหรอคุณขา
ก็เล่าขำไง
ก็รอให้เล่าก่อนแล้วค่อยขำ
เอาล่ะครับ
ครับผมเราก็พบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง
MV5 ครับผม
ครับผมก็วันนี้นะครับพี่โอเลี้ยงติดภารกิจ
อ้าว
ส่งแต่รูปถ่ายมาแทนนะครับผม
<laughs> ดีนะมาเต็มตัวดีไม่มาครึ่งตัว
คนไม่ใช่คนแคะ นะครับพี่โอเลี้ยงก็ติดภารกิจนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนม
ครับ
นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับมาแล้ว
ครับผม
นะครับพรุ่งนี้ก็คงกลับมาพบเจอกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผมนะครับเจาะข่าวเล่าขำเราก็พบกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับผม ครับ
นะครับผมท่านใดนะครับผมที่มีนะครับเรื่องสนุกสนุกนะครับเรื่องเล่าขำขัน
อ่าฮะ ครับผม
ก็เอาไว้พูดคุยกับเราในรายการก็ยังได้
จันทร์ถึงศุกร์นี่เราเจาะข่าวเล่าขำ
ใช่
แล้วมีเสาร์อาทิตย์ไหม
เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เห็นสปอร์ตหรือยังล่ะก่อนจะเข้ารายการ
ครับผม อันนั้นน่ะ ผมลงไปว่ายน้ำอยู่
อะไรไม่ใส่อะไรเลย <laughs> ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นรายการเจาะข่าวเอาไซ
คันมาก อ่าฮะ
นะเราก็จะออกนอกพื้นที่กัน
ครับผม
นะไปลงพื้นที่
ลงหาเสียง
ครับผมไปขอคะแนนเสียงกับท่านบ้าเหรอ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับเราก็จะไปดูสถานที่ดีๆสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆนะครับเราก็จะลงไปเจาะนะครับแล้วเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาก็5
ครับผม ครับ โอ้
ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 เหมือนเดิมครับผม
ครับผม
MV5 ของเรานี่รับชมได้หลายช่องทาง
อาทิเช่น
ยกตัวอย่างนะ
YouTube
YouTube
เว็บไซต์
เว็บไซต์
Facebook
Facebook
ไปกดไลค์
กดไลค์ นี่พี่โอเลี้ยงไม่อยู่ยังพูดแทนอีกดูสิ
หรือในมือถือ
มือถือนะครับ
อะ
รับชมได้ทางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ก็ดี
ทำยังไง
iPad ก็ดีหรือใช้โทรศัพท์ระบบ
ครับผม
Android ก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของเรานะครับเข้าไปที่ App Store พิมพ์คำว่า MVTV โหลดติดตั้งไว้ตัวเครื่องครับอยู่ที่ไหนก็ดูพวกเราได้นะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแหม้เจาะข่าวเล่าขำนี่เราก็บอกกันอยู่แล้วเจาะข่าวเล่าขำ
โอ ครับผม
เราก็จะแบ่งกันเป็น3ช่วง
3ช่วงมีอะไรบ้าง
ก็ช่วงแรกก็ในช่วงละเลงข่าวนะช่วงที่2ของรายการ
ช่วงที่2 ครับ
ก็จะเป็นเรื่องเล่าขำขันครับจากพวกเรา3คนเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ว่ามีแขกรับเชิญมา
มีสะพ้ายมาเหรอ
เซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์
เหรอ
นะช่วงเรื่องเล่าขำๆเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ครับผม
นะครับแล้วช่วงที่3ของรายการ
คลิปขำๆคลิปฮาคลิปหลุดๆมีแน่นอนในช่วงประชันคลิปช่วงที่3ครับ
ครับ ครับแล้วก็ขาดซะไม่ได้เลย
อะไรสิ
สุภาษิต
สอนใจ
นี่สุภาษิตของไทยเรายังมีอีกมากมายที่ไม่รู้กัน
เขาคิดไว้ตั้งแต่มาสมัยกาลนู่นเลย
สมัยบรรพบุรุษเรา
เอาไว้สอนคนเดี๋ยวนี้สมัยนี้
ใช่ครับผม
ครับผมสอนได้ด้วย
สอนได้นะครับ
ครับผม
ท่านใดนะครับอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราในรายการนะครับก็ส่ง SMS มาได้นะครับที่หมายเลข 4642201 นะครับผม
ครับผมมีภาพสวยๆภาพน่ารักน่ารักภาพฮาๆขำๆ
ครับ
ส่งมาที่ MMS ครับหมายเลข 4643211 นะครับผม
ครับผมอะไร32หรือ23
23
ไม่ใช่32นะ
ไม่ใช่23ไปฟังที่ไหนมาคุณนี่
เหรอหูไม่เคยเมื่อกี้เขาได้ยินกันทั้งห้องส่งคุณ
เอาเหรอ
นะครับผมแล้วช่วงที่2ของรายการนะครับท่านใดที่มีเรื่องเล่าสนุกสนุกเรื่องเล่าขำขันนะครับหรือจะโทรมาแนะนำสถานที่ดีๆสถานที่แปลกๆอยากให้พวกเราไปเจาะกันก็โทรมาแนะนำได้นะครับที่หมายเลข
ครับผม ครับผม
029349127 ถึง 8 นะครับผม
ครับ MMS ครับหมายเลข 4642311 นะครับ
โอ้โหนี่ชัดเจนมาก
เป๊ะ
โอ้เป๊ะเลยนะ
ครับผม
ข่าววันนี้มีมากมายเลยคุณบุ๊ท
โอ้มีแน่นอนเลย
ใช่ไหม
มีหลายข่าว
หลายข่าวมาก
ของผมนะ มีนะ เวลาความรักมิตรภาพนี่เพื่อนนี่ซื้อกันไม่ได้
เป็นไง ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ใช่
แต่เวลาย้อนได้
บ้าเหรอ
จริงครับผม
คุณจะย้อนเวลาหาโกะหรือไงคุณบุ๊ท
ไอ้ยะไอ้ยะ
พูดเป็นเล่นไป
ย้อนเวลาได้ครับผมเชื่อหรือไม่
ที่ประเทศอะไรเนี่ยประเทศไทยป่ะ
ที่ประเทศจีน
อ๋ออยู่ที่ประเทศจีน
อุโมงค์ย้อนเวลาครับ
เหรอ
มันจะย้อนยังไงรายละเอียดอยู่ในข่าวเดี๋ยวติดตามชมครับ
ของผมโจรแสบ
สวนแสบยังไง
ไปงัดพวกเอาพวกเหล้าสลุมโซลาอะไรเขาเนี่ยแหละเสร็จปุ๊บเสียเจ้าของแค้นจับไม่ได้สักที
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำไงรู้ไหม
ทำไงครับ
เอาใบปลิวเลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่
อ๋อ
ออกมาเลยสเก็ตภาพออกมาเลย
สเก็ตออกมา
สเก็ตปุ๊บแจกตามไอ้นี่ตามตลาดก็ดีติดตามเสาไฟฟ้าก็ดี
โอ้
อยากให้จับได้ไวๆ
โอ้ดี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 ขอให้จับได้ไวๆด้วย
นี่ นะ ครับผม
รายละเอียดอยู่ไงอยู่ในข่าว
ถูกต้องแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กันดีกว่า
ครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับผม
เรามาในช่วงละเลงข่าวกัน
ครับช่วงนี้พักสักครู่
ช่วงนี้พักสักครู่ครับสักครู่
สักครู่เหรอ
จะมาสักขี้อะไรล่ะ
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ
เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าวเอาไซ
ข่าวเอาไซ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 วันเสาร์เราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดห้วยมงคลครับผม
และวันอาทิตย์เราจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นามเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ ถูกต้องครับผมเฮ้ยพี่
นะ
ทำไมวันนี้เรานั่งกันอยู่แค่3 คน
อ้าว
แล้วคุณบูธฉีกยิ้มหรือไอ้บูธเราหายไปไหนเนี่ย
มันไปไหน
ไอ้บูธ ไอ้บุ๊ด
วิ่ง
โอ้โหเปียกหมดเลยไอ้งามเอ้ย อะไรเนี่ย
มาหัวหินก็ต้องเล่นน้ำทะเลหน่อยดิ
ไอ้นี่น้ำคลอง
ไอ้บ้าดิ
ไอ้นี่มัน
นี่น้ำตลาดน้ำเนี่ย
น้ำที่ตลาดน้ำ
ครับผมเสาร์อาทิตย์นี้5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับ
ไปเคลียร์ออกไป
เกี่ยวไปเลยไป
ออกไปไกลๆออกไปไกลๆ
เกี่ยวอะไร คน
ก็คนไง
ไม่ใช่หมาเน่า
เอาเหรอ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ปะไปเดี๋ยวเอาขึ้นเร็วๆ
อะไร ทำไมอ่ะ
ปาต่อ
ช่วย
ขอ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยเองช่วยเอง
ช่วยหน่อย
วันนี้จะไปแอวเหนือ
โอ้ย
ครับผมแหมนะครับก็กลับมาสู่กับพวกเราในรายการเจาะข่าวเล่าขำนะครับผมวันนี้ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก่อน
เขาคือใคร
เขาคือคุณหางแดงคนหัวหมอ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีคุณอั๋นเว้ยคุณ
สวัสดีครับ
หายดีแล้วนะ
บูธโอ้โหยังไม่ดีเท่าไหร่
ครับผม
ชั่วโมงนี้แค่ 70-80%
เหรอ
โอ้ยาเต็มกระเป๋าเลย
<laughs>
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ซองใส่ยา
ต้องพกยาไปกินนะ
ก็ได้ชั่วโมงนี้ก็ดูสิเนี่ยเขาบอกกัน
ทำไม ขับรถนะ
คนละขับมอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังสักนิดนึง
SMS มาถามคนเยอะถามเยอะแยะเลยว่าพี่แพทเป็นไงบ้าง
โดยเฉพาะนี่ช่างนุ
ครับผม
ช่างรู้ไปเยี่ยมได้ข่าวเยี่ยมถึงโรงพยาบาลด้วยถึงบ้านด้วย
โอ้ช่างโอ้ไปเยี่ยม ถึงบ้านด้วยไปดูบ้านด้วยช่างนุก็ดีอย่างนะ
โอ้ ครับ
แกไปเยี่ยมทีไรผมไม่เคยนอนหลับสักที
เพราะอะไรอ่ะ
แกคุยไปเขย่าเตียงไป
แกกล่อมหรือเปล่าให้นอนอะไรอย่างเงี้ย
แกสนุ
ก็สนุกสนานสนุกสนาน
กกัน
แล้วพอช่างนุเขย่าเตียงเสร็จปุ๊บช่างนุหิวช่างนุก็หยิบสายไหมขึ้นมากิน
นะ
ไอ้นั่นผมเขา
เอาล่ะ
ครับผม
เนี่ยถึงบอกขับมอเตอร์ไซค์ต้องระวังสักนิดนึง
แล้วช่วงนี้อากาศนะฝนตกนะถนนลื่น
ครับ
ใช่ร่างกายไม่ใช่ไม้บรรทัดอย่าไปวัดถนน
นี่ก็ใครบอกไว้
นึกได้เนี่ยถ้ารถไม่คว่ำก็นึกไม่ออก
อ๋อนอน ต้องลดความก่อนถึงนึกกันออกครับผมก็วันนี้เราพบกันนะครับวันพุธ
ไปวัดถนน
วันพุธที่
5 มิถุนายน 2556 นะครับผ
ครับผม
มแหมคืนวันพุธวันนี้ก็หัวค่ำตอนเย็นฝนตก
เป็นไง โอ้โหฝนตกมากๆเลยใช่ใช่
อากาศกำลังดีเลยนะ
อากาศน่านอนมากนะ
ครับผม
แต่วันนี้เราไปถ่าออก
ไปทางไหนมา
ไปสิงห์บุรีมา
สิงห์บุรีมา
ไปสิงห์
ไปสิงห์มา
โอ้โหไปสิงห์เนี่ยเหรอ
ใช่
ไปสิงห์ใครมั่งอะ
สิงห์ก็ไปสิงห์พี่มั้งบ้าเหรอจังหวัดสิงห์บุรี
<laughs> โอ้ยให้หัวเราะ
ที่ห้วยชันที่อบต.ห้วยชัน
นี่ขนาดจะไม่หายมีมุกแพรวๆนะโอ้สุด
ไม่ย้ายหัว
ถึงว่าเก็บกด
ยอดนะ ฮะ
เก็บกด
ไม่ใช่แค่ หัวเราะมากก็ไม่ได้มันสะเทือน
นอนตัวรีบอยู่บ้านนะอ๋อ
ที่นอนยุบไปแถบหมดแล้วเนี่ย
ครับผม
เออ แหมมันหักทั้งสามซี่
ก็ อะไรฟันเหรอ
ซี่โครง
ตกลงหักหรือร้าวหรือยังไง
ซี่โครงหัก
ตกลงหักเหรอ โอ้โหมันเปาะมันยังไง
มัน
มันกระแทก
ไม่ค่อยได้กินแคลเซียมไง
อ๋อแก่แล้ว
โอ้อย่าพูดแก่เขาเรียกเกิดเร็ว
เออเกิดนาน
มันถนนมันไม่เสมอกันไง
แล้วทำไงเราไปเกิดอุบัติเหตุยังไง
เรา ขับเลนซ้ายอยู่แล้วในมอเตอร์ไซค์ต้องขับซ้ายใช่แต่นี้ไปเจอหลุมกับน้ำฝนพวกเนี้ย
ต้องซ้าย มองไม่เห็นเหรอ
มันแฉะ เราเห็นถึงจะหลบไงจะเข้าเลนในไง
เออ
ทีนี้มันล้อมันไม่ปีนถนนน่ะ
มันเบียด
คือเขาเรียกยังไงถนนมันสูง
มันเกย
มันสูงก็ต่ำอ่ะ
มันเกยกันมันเกยกัน
เข้าใจเข้าใจถ้าเกิดมอไซค์ถ้าเกิดมันจะเบียด
พอเราจะหักออกปุ๊บมันไม่ขึ้น
ปึ๊บ
เออ
มันก็เลยถลาย
แถ
อ๋
มาเร็วเหรอ
อ
ก็60 70 ก็ประมาณนั้นแหละ
เออ
โอ้ยถือเร็วแล้วล่ะขับรถ
มอไซค์นะ
ฮะ
ก็ถือว่าเร็วถือเร็วถือเร็ว
60 70 ก็ถือว่า
โอ้
เหรอ
เร็วเหรอ
แล้วฝนตกไป
ไม่
ตอนนั้นไม่ตกมันตกไปแล้ว
<laughs>
มันตกแล้ว
เหรอ
ไม่เป็นไรเนี่ยไม่น่ารีบออกจากโรงพยาบาลเลยผมเลยไม่ได้ไปเยี่ยมเลยอ่ะ
โอ้ยอ
เซ็ง
ย่าไปเลยไปลำบาก
เออ
<laughs> เดี๋ยว
ก็ฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมขับรถขับลาก็ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ เพราะ
พวกเราเป็นห่วงนะครับผ
ผม
ว่าฝนตกเนี่ยเขาบอกช่วงนี้มันช่วงเทวดากับนางฟ้าเขาแต่งงานกัน
ม
เดี๋ยวเขาเก็บไว้แล้วช่วงเล่าเรื่องเก็บไปช่วงเล่าเรื่องเก็บไป
เอาช่วง
อ่ะ
ช่วงเล่าเรื่อง
เราเรื่องเลย
เข้าช่วงแรกเลย
ช่วงแรกดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
นะ
เข้าสู่ในช่วงละเล
ละเล
ละเล
งข่าว
งข่
มาเข้าสู่ในช่วงละเลงข่าว
มาแล้วมา
ครับ
ครับผม
ข่าวแรกคุณหางแดงเปิดเลย
ข่าวแรกก็
อะไรเอ่ย
ต้นไทรยักษ์คู่ล้มทับบ้าน
ทำไมพี่ บ้านเราบ้านเรือนคนเรานี่นะ
เรือนคนเรานี่แหละเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนไง
โอ้ไม่น่าเชื่อ อ๋อเป็นบ้านแล้วเขาเป็นร้านอะไรไหม
เป็นร้านอาหาร
โอ้แล้วคนมีลูกค้าหรือเปล่าเนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ
รายละเอียดข่าวเป็นไง ครับผม
ก็ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับแจ้งจากนาย วินัยนะครับเดชศรี
อืม ครับ
นะครับว่าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไตตึง
ครับ
นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับว่าต้นไทรขนาดใหญ่เนี่ย2ต้น
อืม
นะครับที่อยู่คู่กันหัวมุมถนนราชดำเนินนะครับปากทางเข้า
อ่า
โรงแรมเทพนคร
อ๋อ
นะครับได้โค่นล้มไปทับทางถนน
อ่า
ไปทับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะครับและเป็นร้านค้าเป็นร้านจำหน่ายอาหารตามสั่ง
โอ้
นะครับชื่อว่าร้านต้นไทรคู่
ชื่อว่าอะไร โอ้
นะครับซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยคนงานจากกองช่างเทศบาลนะครับของ
เมืองกำแพงเพชร
เมืองกำแพงเพชร
ครับผม
นะครับได้นำเครื่องจักรเลื่อยยนต์
อืม
นะครับรถไถ
อ่า
นะครับมาตัดกิ่งก้านสาขาต้นไทร
อ่า
อ๋อ
ตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับก็ยังยันเที่ยงก็ยังไม่เสร็จ
โอ้ใหญ่อะ
เป็นต้นใหญ่มากเลยเพราะต้นไทรนี่มีขนาดใหญ่มาก
ครับ ครับ
จึงใช้เวลานานนะครับเก็บกู้ซาก นับวัน
โอ้นับวันนะกว่าจะได้นะกว่าจะเก็บกู้ได้
กว่าจะได้ฮะ
วันหนึ่งอ่ะ
ครับผม
โอ้โหนานมาก
ครับผม
ครับ
แล้วตอนนี้ นายทวีศักดิ์
ครับ
นะครับวีรกุลกิตพงศ์
ครับผม
นะครับผู้ประสบเหตุ ต้นไทรล้มทับบ้าน
อ่า
กล่าวว่าเขาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายอาหารตามสั่งนะครับ
ครับ
ต้นไทรทั้งสองต้นเนี้ย อยู่มา
เขาบอกอายุประมาณ 20 ปีแล้วนะ
อายุมากประมาณ 20 ปีใช่อายุมากแล้ว
ครับ
ตอนนี้เมื่อคืนมีฝนตกหนักไงติดต่อกันนานถึง3 ชั่วโมง
อ๋
โอ้โห
เนี่ย
อ
ต้นไทรที่ยืนต้นนะฮะมีใบปกคลุมอย่างหนาแน่น ยืนรับน้ำไม่ไหว
โอ้ทำแล้วทำไงอ่ะ
ได้ล้มเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
โอ้
จากต้นใหญ่
เนื่องจากต้นไทรยักษ์เนี่ยนะมันมีรากมากรากไม้ของต้นไทรเนี่ยที่แทงเลื้อยอยู่ในดินเนี่ยได้ถูกดึงขึ้นมา
เนี่ย รากโอ้โห ใช่มัน
และงัดแผ่นพื้นปูนโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดกันหมดเลยอ่ะ
โต๊ะเก้าอี้ที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย
ครับผม
ร้านอาหารนั่นแหละ
ข้างๆต้นไทรนะ
ใช่ได้รับความเสียหายโชคดีนะ
ทำไมครับ
ที่ต้นไทรล้มไปทางถนนตรงข้ามกับทิศทางของบ้านที่พักอาศัย
โอ้
จึงไม่มีใครได้รับความไม่ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
โอ้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
เนี่ย
มันล้มไปทางบ้านที่เขา
ทั้ง
ก็โชคดีไป
โชคดีไม่งั้นหลายหลัง
จะไปทางไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีคนบาดเจ็บก็ถือว่าโชคดี
ใช่แล้วเป็นต้นไทรที่ใหญ่ด้วย
นะครับ ครับผม
เขาบอกว่าไปล้มทับคนละทางกับบ้านไงดีไม่มาทางบ้าน
ครับผม ถ้าบ้านก็
ถ้ามาทางบ้านนี่หลายหลัง
นี่ไปทางอีกทิศทางหนึ่งไงฝั่งตรงข้ามที่พักอาศัยที่บ้านเนี่ย
ใช่
แล้ว
แหละ
ครับ
อยู่มา20 ปีแล้วต้นไทรต้นเนี้ย
โอ้
เนอะเพราะเมื่อคืน
เนอะ รับน้ำมาตั้งนานน่ะ
แต่ไม่น่า
นี่ฝนตกติดต่อกัน3
ฝนตกไม่น่า
ชั่วโมงเองอะ
ครับผม
ก็นั่นน่ะสิ
ลักษณะว่าตกหนักไงแล้วก็ต้นไทรเนี่ยรับน้ำไม่ไหว
โอ้โห
ถึงทีแล้วแหละ
ถึงทีแล้ว
มาวันนี้พอดีเลยเอาซะหน่อยหนึ่ง
ใช่
ใช่
ล่ำมาไป
เหมือนคนอายุไขไม่ดี
ครับผม
นะ
ดวงไม่ดีด้วย
ดวงไม่ดีด้วย
<laughs> กำลังจะบอกตัวเองใช่ไหม
อ้าว
ถึงข่าว
ครับผมมาดูข่าวต่อไปบ้างดีกว่าครับผมเนี่ยครับที่ผมโปรยไว้แต่แรกครับ
มาดูข่าวต่อไป
ครับ
ว่า
เสียแค้นจากแจกใบปลิวตามล่าโจรแสบที่บุกงัดร้านค้าของเขาเนี่ยนะครับผมโอ้
ครับอย่าคิดว่ารอดนะครับ
น่า
เสียกำลังมาจับตามองคุณอยู่
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ใบปลิวไปติดหน้าบ้านท่านแล้วครับโจรครับ
ครับผมรายละเอียดข่าวครับผมเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับผมมี
นครสวรรค์
นี่นครสวรรค์นี่เองมีรายงานว่านะครับเจ้าของกิจการตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่มรายหนึ่งนี่นะครับในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับ
ครับ ครับผม
โกรธแค้นโจรที่แอบเข้ามาขโมยของภายในร้านกลางดึกเป็นอย่างมาก
โอ้โห
ถึงขนาดทำใบปลิวแจ้งเบาะแสเพื่อไล่ล่าโจรร้ายนี่มาดำเนินคดีให้ได้
ครับ
นะครับนำไปแจกจ่ายประชาชนตามท้องตลาดและก็ตามบ้านเรือนพร้อมกับประกาศจะแจกรางวัล
แจกรางวัลด้วย
ให้อย่างงามหากแจ้งเบาะแสจนสามารถจับคนร้ายได้
โอ้โห
นี่ไงมาแล
นี่เห็นหรือยัง
้วใบปลิวอยู่นี่ครับ
นี่ไงเสียนี่เสียเจ้าของร้าน
เนี่ ย
อันนี้นะเห็นหน้าค่าตากันนี่ภาพคนร้ายครับ
นี่มีภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิดครับผม
ครับผม
ใช่
นะครับพบว่าเจ้าของกิจการดังกล่าวคือ
ใคร
นายสุชาติสุวพรอายุ35 ปีคือคนเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม
เสียเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
ครับผมเจ้าของร้านนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดลูกจันทร์เครื่องดื่มจึงเดินทางไปสอบถามข้อมูลครับนายสุชาติก็เปิดเผยว่า
ว่า
เมื่อช่วงเวลาตี 3นี่นะครับ
ครับผม
ของวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
วันที่18
ครับมีคนร้ายเป็นชาย2คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต
อ่ะฮะ
ใส่หมวก นะครับส่วนอีกคนเนี่ยใส่เสื้อยืดคอกลม
ครับ
นุ่งกางเกงขาสามส่วนครับ
ครับผม
อืม
เดินถือชะแลงและครีมตัดเหล็กมาตัดลูกกุญแจที่ล็อกประตูม้วนเนี่ยบริเวณหน้าร้านครับ
อืมอืม
โอ้โห
ส่วนด้านหน้าร้านของโกดังที่เก็บของเนี่ยจนขาดออกหมดเลย
โอ้โห
อ่าฮะ
น่า
แล้วเปิดประตูเข้าไปขโมยเบียร์
โอ้โห
นะครับผมสุรา
อือฮึ
น่าน
นม
อันนี้น่าเจ็บใจ
อืม
กาแฟ
น่าเจ็บใจมาก
อืมอืม
และเครื่องดื่มอีกหลายชนิด
ครับผม
โอ้โห
ที่อยู่บนท้ายรถกระบะส่งของเนี่ยครับผมเพื่อรถกระบะเนี่ยจอดไว้เพื่อจะนำไปส่งของ
อ๋อ
ซึ่งใช้เวลาปฏิบัติการเนี่ยร่วม1
อ๋อ
ชั่วโมง
โอ้
ครับ
จึงสามารถขโมยสิ่งของดังกล่าวมีมูลค่ารวมกันไม่ต่ำกว่า
โห อืม
13,000 บาทครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขนใส่รถยนต์หรูลักษณะแบบ SUV ครับผม
ฮันแน่
ขับหลบหนีไป
อืม
มางูด้วย
มาหรูด้วย
อืม
ซึ่งในส่วนของคดีนะครับได้แจ้งความกับตำรวจสภ.บรรพตพิสัยนะครับไว้ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ครับ
และทางเจ้าหน้าที่ได้มาดำเนินการเก็บรอยนิ้วมือแฝง
ครับ
และนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปสืบสวนติดตามตัวคนร้ายแต่ตนเนี่ยกลัวว่าคดีเนี่ยจะไม่คืบหน้า
เออ
อ๋อ
จึงนำภาพคนร้ายที่ได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาทำเป็นใบปลิว
ครับ
อ๋อ
ไปแจกให้กับชาวบ้านตามร้านค้าและ
อืม
อืม
ติดไว้ตามเสาไฟฟ้าเพื่อให้แจ้งนะครับเบาะแสอีกทาง
ครับ
ครับ
อืม
และทำแบบนี้เกือบทุกวันหลังจากการทำงาน
อ๋
โอ
ก็จะออกมาเดิน้แจกใบปลิวมาปิดนู่นปิด
อ
ก็ดี
นี่บ้าง
คืออีกวิธีทางหนึ่งที่จะช่วยตำรวจได้
ก็
ครับผม
ใช่
นะครับก็อยากจับคนร้ายเร็วๆ
อืม
ครับ
เพราะ
ใช่
ผม
ว่าทำไว้แสบมาก
โอ้โห
นี่ไง
ขโมยนม
ขโมยนมไปให้ลูก
แกแค้นมากนะครับ <laughs> นี่แกเดินบ่นแล้วนมผมนะหลายแพ็คมากๆเลย
น่าใช่ เออ
มาขโมยของผมไป
เนี่ยรถกระบะมันจอดไว้เนี่ยครับ
น่า
ครับผม
เพื่อจะไปส่งพรุ่งนี้
อืม น่า
อ๋อ
ที่ไหนได้มันเข้ามาตอนตี
เห็นไหม
3แล้วมันก็ขโมยไปหมดเลย
โอ้โห
ครับผมเจ๊ข้างบ้านบอก
โอ้
ติ
ไม่มีนมจะกินแล้วให้ลูกกินน่ะ
ครับผม
อืมขโมยเหล้าขโมยนม
มาบ่นกับผมอ่ะ ครับผม
เหล้า ตัวขโมยกินเอง
เราด้วย ก็
นมให้ลูก
โอ้
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
อืมขโมยนมขโมยเหล้า
ทั้งหมดก็เขาบอกว่ามูลค่าทรัพย์สินไอ้ที่หายไปนะ
ครับ
ทั้งหมดก็ 13,000 บาท
อืม
13,000 บาท
ไม่น้อยนะ
มาขอแกดีแกคงให้อะนะไม่น่าขโมยอย่างนี้
แกแค้นแกเนี่ยแกทำใบปลิวเลยเห็นไหมเนี่ย
อย่างว่า
ก็ช่วยแกช่วยจับเนี่ยช่วยตำรวจจับอีกทางหนึ่ง
ถูกต้องครับผมก็ขอให้จับได้ไวๆนะคร
นะครับ เบาะแสช่องทางหนึ่งจับได้เร็วๆครับ
ับ ครับผมข่าวต่อไป
ครับผมนี่มี SMS ป่ะ MS
ครับ
นี่
รายการพี่อยู่ชอบมากนะครับ
อะไร ครับผมพี่
อืม
ครับผม
อยู่ใครคือใครพี่อยู่
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยฟังกัน
อ่า
<laughs> เอาข่าวต่อไป
ครับผมข่าวต่อไปครับสุดฉงนนี่สุดฉงนสงสัยอ่ะสุดฉงน
ครับ
อืม
พบอุโมงค์ย้อนเวลาในจีนครับผมนะฮะ
เวลาด้วย
ลอดผ่านแล้วเวลาเดินถอยหลังได้1 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
โอ้โห
พอผ่านไปปุ๊บเวลากำลังเดินเข้าไปเนี่ยผ่านไปปุ๊บเวลาเนี่ยจะลดลง1
อ่า
ชั่วโมง
ก็ดี
นะครับ
รายละเอียดข่าวเป็นไงครับ
เว็บไซต์ UFO ครับ Sighting นะครับ Hotspot นะครับ
ครับ ครับ
มีรายงานเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของอุโมงค์ย้อนเวลานะครับที่สามารถทำให้เวลาในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเดินถอยหลังย้อนกลับไปเป็นเวลา1 ชั่วโมงหลังจากที่ขับรถนะครับรอดไปยังโผล่ยังอีก ด้านหนึ่งของอุโมงค์
อืม
โดยอุโมงค์ซึ่งถูกคนในท้องถิ่นเรียกว่าอุโมงค์แห่งกาลเวลา
โอ
คืออุโมงค์นี้ใช่ไหม
ค้รับผมนะค้รับซึ่งเป็นเมือง
โอ แห่งเมืองอะไรเนี่ย
แห่งเมืองกุยโจวนะครับประเทศจีนครับนะครับซึ่งเพิ่งสร้างด้วยนะครับ
ครับผม ครับ กุ้ยเดี๋ยวครับกุ้
กุ
ก็กุ้ย
ยโจครับผม
ยโจวครับผมซึ่งเพิ่งสร้างด้วยนะครับเพิ่ง
เมืองกุ้ยโจว
ครับ
ถูกสร้างเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
ครับ
แต่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับมีการค้นพบในเวลาต่อมานะครับเพราะมันสามารถย้อนเวลาในมือถือของผู้ที่ขับรถลอดผ่านอุโมงค์ได้ประมาณ400
ครับ
เมตร
ที่อุโมงค์เนี่ยมีความยาว400 เมตรนะครับก็ย้อนเวลาได้1
ครับผม
ชั่วโมงนะ
1 ชั่วโมงครับ
โอ้
ครับ
ก่อนที่เวลานั้นนะครับจะกลับมาเดินอย่างถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง
โห
ครับ
เมื่อขับรถออกจากอุโมงค์ไปได้สัก
อืม
กิโลเมตรหนึ่ง
โอ
ทำไมอ่ะ
้
นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันย้อนอยู่ๆมันก็เดินปกติพอ
ย้อนได้
เออ
ย้อนเวลาเสร็จปุ๊บมันก็พอออกไปจากอุโมงค์หนึ่ง
ขับอุโมงค์เนี่ยขับไปอีกสักกิโลหนึ่งอ่ะ
กิโลหนึ่งเนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็กลับมาเหมือนเดิม
เออ
จากคำล่ำลือครับนะฮะจากคำล่ำลือ
ครับ
ของอุโมงค์
ของอุโมงค์มหัศจรรย์แห่งนี้ทำให้นักหนังสือพิมพ์ของรายหนึ่งของจีนนะครับเดินทางไปทำการพิสูจน์เรื่องดังกล่าวนะครับ
ครับ
เรื่องดังกล่าวนี้นะฮะ
ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์ได้นะ
ให้เห็นแล้วว่ามันทำได้จริงทำให้
ครับ
อืม
เวลาเนี่ยในโทรศัพท์มือถือเนี่ย8 เครื่อง
ครับ
จาก10 เครื่องเนี่ยมันย้อนเวลาจริง
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ได้เป็น 1 ชั่วโมง
ทั้งหมดเนี่ยโทรศัพท์ที่เขาทดลองเนี่ย
10
10
10
เครื่อง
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 ครับผม
อ่า
แต่โทรศัพท์ที่ย้อนเวลาเนี่ยมีหมด8เครื่อง
ครับผมอีก 2 เครื่องนี่ไม่ได้ย้อนนะครับอย่างไรก็ตามครับถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีใครสามารถหาคำอธิบายได้ในปรากฏการณ์ครั้งนี้อีกเลยครับผม
โอ้
โอ
โอ้เนอะ
ฮะ
้
เป็นเวลา
1 ชั่วโมง
อุโมงค์
อุโมงค์เนี่ยนะ
ครับผม
โอ้อุโมงค์ที่ย้อนเวลา
อยู่ที่เมือง
เมือง
กุยโจ
กุ้
กุ้ยโจ
กุยอะ
ยโ
กุ้ยโจ
กุยโจครับ
โอ้ถ้าผมมีตังค์ผมไปอะเนี่ย
จครับ ไปทำอะไร
ไปทำไมอะ
เอาย้อนหน่อยผมจะได้อายุน้อยลงหน่อย
ย้อนไปวันนั้นนะพี่ไม่ต้องขับรถคว่ำ
โอ้ย
<laughs>
เอาอายุดีกว่า
แล้วถ้าคุณยืนย้อนได้คุณยืนย้อนอะไร
ย้อนเหรอถ้าเกิดย้อนได้ผมจะย้อนกลับไป
ไปไหน
ตั้งแต่ผมเกิดจะไม่ให้ฟันผมเหยิน
โอ้โห
จะได้หน้าออกมาจะได้เหมือนณเดชน์
โอ
เหยินก็ห้ล่อแล้วนะเหยินก็หล่อแล้วนะ
ณเดชน์
โอ้โห
ว่า
อืม
จ้า
เหยิน
จ้าพ่อแหมเทพบุตร
พอหน้าตาดี
นี่จุฑาเทพแหมคุณชายจุฑาเทพ
โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่จุ
มันอย่ามาพูดกับคุณชายพุทธิพัฒน์อย่างนี้
โอ้จุฑาเทพ
โธ่
ข้างๆบ้านเลยคุณชายคุณชายไปไหนคุณชายวัดโอ้ยวัดโบสถ์เนอะ
คุณชายเมืองสิงห์
สิงห์
เอาเหรอ
คนละชายแล้วคุณบูธครับ
ครับผม
นี่
อะไรเนี่ย SMS ฮะ
ว่าไง
อยากเจอตัวเป็นๆจุงเบย
ครับผม
ช่างหนูเอายังไม่เคยเจออีกเหรอ
ช่างเจอแล้ว
ครับผม
เจอแล้วนะ
นี่ขอบคุณตำรวจไทยที่จับกุมนะครับผู้ค้ายาเสพติดได้ทุกวันเลย
เจอยังครับ ช่างนุ โอ
ขอบคุณมากครั้บ
ครับผมนี่โอ้อยากให้หมดไป
นะครับผมเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทยครับผม
ใช่
ถูกต้องครับผมอ้าวเข้าสู่ในช่
ครับ ครับ
วงนี้ช่วงมีข่าวดีมาบอก
ช่วงมีข่าวดีหรอก
เดี๋ยวคุณทำปากลิปซิงค์
เออ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า lip sync lip sync
ผมลิปซิงค์เหรอ
มีข่าวดีมาบอก
lip sync อ้าว มีข่าวดีมาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว5 4 3แล้วผมทำแล้วพี่ lip sync ปาก ตาม
lip sync อะ lip sync
โอ้ได้ได้ได้
แล้วพูดให้นะ
ไม่เป็นคาบาเล่น่ะ
ได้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 
ช่วงนี้เข้าสู่ในช่วง มี ยัง
โอ้ อย่าหยุดสิ
รอก่อนดิ
เออเอา
ช่วงนี้เข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก ช่วงมีข่าวดีมาบอก
ครับ
ครับ
ครม.ไฟเขียวดันการค้าโตไทยเขมร 30% นายภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.หรือคณะรัฐมนตรีนี่นะครับ
โอ้
ครับ
ได้เห็นชอบผลการประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้า
เนี่ย
หรือ JTC ระหว่างกัมพูชากับไทยครั้งที่
ครับ
4 พร้อมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องรับผลการประชุมดังกล่าวไปดำเนินการโดยเฉพาะการทบทวนเป้าหมายการค้าไทยกัมพูชานั้นล่าสุดทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันตั้งเป้าหมายการค้าร่วมกันให้ได้ 30% ต่อปีในช่วงปี 2555 ถึง 2558 ขณะเดียวกัน ยังรับทราบความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการความช่วยเหลือทางการค้าและการลงทุนระหว่างกัน 4 ด้านคือด้านการค้าและลงทุนในสาขาเกษตรและการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกันการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนและสุดท้ายด้านการให้ความช่วยเหลือทางวิชาการนอกจากนี้ยังมีความร่วมมือสาขาใหม่เช่นความร่วมมือขนส่งข้ามพรมแดนด้านการท่องเที่ยวซึ่งจะจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมใช้ประโยชน์จากตรวจตราของวีซ่าระหว่างกันในฐานะประเทศนำร่อง
โอ้
รวมทั้งยังมีความร่วมมือการส่งออกสินค้าเกษตรด้านการลงทุนซึ่งแต่ละปีจะต้องมีการจับคู่ธุรกิจและผู้แทนด้านการลงทุนบริเวณชายแดนอย่างน้อยปีละ2 ครั้งอย่างนี้ก็ต้องกดไลค์ให้เลยนะครับเจ้านาย
Okay.
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ไทยกับกัมพูชาเนี่ย
กัมพูชาใช่
ครับ
ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
อืม
นะครับผมก็
ใช่ไปมาหาสู่กันง่าย
ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะหรือครม.หรือที่ประชุมครม.เนี่ยเขาก็ได้เห็นชอบนะครับผมการร่วมทางการค้า
ครับ
JTC เนี่ยนะ
อืม
ครั้งที่4นะครับเขาก็บอกว่าก็ขอให้ เติบโต 30% ต่อปี
อืม
นะตั้งแต่ปี
ใช่
55 ถึง 58 เนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ผมโอ้ 30% ต่อปีก็ดีนะ
ครับผม
เอาดีสิโอ้โห
ลงทุนเรื่องการเกษตรด้วยเนี่ย
เออใช่ไหม
ใช่ การข้ามพรมแดน
การค้าการพรมแดน
ใช่
ไม่ต้องวีซ่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยไม่ต้องใช้
วีซ่านี่ อ๋อเราไม่ต้องใช้เหรอโอ้ดีครับเดี๋ยวนี้
อืมใช่ไหม
ครับ
ครับผมเบรกพักสักครู่หนึ่งดีกว่านะครับ
ก็
ครับผมช่วงหน้าครับ
นะครับ ให้คุณหางแดงกินยาก่อน
ครับ
ครับช่วงหน้า
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ยังไง
ช่วงหน้าเรื่องเล่าขำขันรอคุณอยู่ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคร
ครับ ครับผัม
บ
เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าวเอาไซ
เจาะข่าวเอาไซ
ด์
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 วันเสาร์เราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดห้วยมงคลครับผม
และวันอาทิตย์เราจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำหัวหิน3,000 นามเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ ถูกต้องครับผมเฮ้ยพี่
นะ
ทำไมวันนี้เรานั่งกันอยู่แค่3 คน
อ้าว
แล้วคุณบูธฉีกยิ้มหรือไอ้บูธเราหายไปไหนเนี่ย
มันไปไหน
ไอ้บูธไอ้บูธ
วิ่ง
เฮ้ย
โอ้โหเปียกหมดเลยไอ้งามเอ้ย อะไรเนี่ย
มาหัวหินก็ต้องเล่นน้ำทะเลหน่อยดิ
ไอ้นี่น้ำคลอง
เออ
ไอ้บ้าดิ
ไอ้อันนี้มัน
นี่น้ำตลาดน้ำเนี่ย
น้ำที่ตลาดน้ำ
ครับผมเสาร์อาทิตย์นี้5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคร
ครับผมัไปเคลียร์ออก
บ
เกี่ยวไปเลยไป
ไป ออกไปไกลๆออกไปไกลๆ
เกี่ยวอะไร คน
ก็คนไง
ไม่ใช่หมาเน่า
เอาเหรอ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ปะไปเดี๋ยวเอาขึ้นเร็วๆ
อะไร ทำไมอ่ะ
ปาต่อ
ช่วย
ช่วย หน่อย
ช่วยเองช่วยเอง
ช่วยหน่อย